คืนหนึ่งในเดือน 12 นั้น แม่น้ำเจ้าพระยามักจะเงียบกว่าพวกคืน เพราะคนทั้งหลายต่างพากันไปรวมตัวที่วัดวาอาราม เตรียมลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคา แต่ในความเงียบนั้น บางครั้งก็มีบางสิ่งที่ลอยผ่านไป ไม่ใช่แค่กระทงดอกบัวหรือใบตอง เรื่องนี้เล่ากันมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อกรุงเทพยังเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมน้ำอย่างแท้จริง ผู้คนใช้ชีวิตอิงแอบแม่น้ำ ทั้งค้าขาย สัญจร และตั้งบ้านเรือน ในคืนเพ็ญเดือน 12 ขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างจ้าลงมาบนผิวน้ำ ทำให้แม่น้ำเป็นประกายระยิบระยับ ดุจเงินเหลว มีชาวบ้านคนหนึ่งกำลังพายเรือกลับจากตลาดบางลำพู เขาเพิ่งขายของหมดพอดี หัวใจยังคงเบิกบานกับเหรียญที่หนักในถุงผ้า แต่แล้วลมก็เริ่มเย็นผิดปกติ เย็นจนขนลุกซู่ไปทั่วร่าง เขาสังเกตเห็นหมอกบางๆ เริ่มลอยขึ้นจากผิวน้ำ ทั้งที่นี่ไม่ใช่ฤดูหนาว ไม่ใช่ยามเช้าที่หมอกจะปกคลุม เขาชะลอการพายเรือ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะในหมอกนั้นมีเงาของสิ่งหนึ่งกำลังเคลื่อนเข้ามา นั่นคือเรือสำเภาขนาดใหญ่ ใบเรือสีขาวซีดราวกับผ้าห่อศพ ลำตัวทรุดโทรมราวกับถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่สิ่งที่แปลกคือเรือลำนั้นไม่มีใครพาย ไม่มีเสียงกรรเชียง ไม่มีเสียงคนเรียกขาน มีแต่ความเงียบงันที่หนักอึ้ง เรือลำนั้นลอยผ่านมาอย่างช้าๆ ท่ามกลางแม่น้ำที่ไม่มีกระแสลม ราวกับมีแรงอะไรบางอย่างจากใต้น้ำดึงมันไป ชาวบ้านคนนั้นพยายามจะพายเรือหนี แต่เรือของเขากลับไม่ขยับเขยื้อน ราวกับมีอะไรจับไว้ เขามองไปที่เรือผีที่ใกล้เข้ามาทุกที และในแสงจันทร์ที่สลัวนั้น เขาเห็นบางสิ่ง บนดาดฟ้าเรือมีเงาลางๆของผู้คน แต่ไม่ใช่ผู้คนธรรมดา พวกเขายืนนิ่งไม่ไหวติ่ง หันหน้ามาทางน้ำ ท่าทางแข็งทื่อวันหุ่นไม้ บางคนสวมเสื้อผ้าโบราณ สมัยกรุงศรีอยุธยา บางคนสวมเสื้อทหาร บางคนเป็นแค่ร่างที่มองเห็นเพียงเค้าโครง ในใจเขานึกถึงเรื่องเล่าที่ยายเคยบอก เรื่องของเรือที่จมในสมัครรบกับพม่า เรือที่บรรทุกทหารและผู้คนหลบภัยหลายร้อยคน แต่ไม่เคยถึงฝั่ง มีคนว่าถูกโจรสลัดปล้น มีคนว่าโดนกระแสน้ำซัดจม มีคนว่าเกิดไฟไหม้กลางแม่น้ำ ไม่มีใครรู้ความจริง มีแต่ศพที่ลอยขึ้นมาเรื่อยๆ นานหลายวัน แต่ที่น่ากลัวไม่ใช่ตัวเรือ หากแต่เป็นสิ่งที่เขาได้ยิน เมื่อเรือผีลอยเฉียดผ่านเรือของเขา เขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา เสียงบ่นบางอย่างเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ เสียงเด็กเรียกหาแม่ เสียงผู้หญิงสวดมนต์ และเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่พูดซ้ำไปซ้ำมาว่า พาข้าข้ามฟากที ขอเพียงข้ามฟาก ชาวบ้านคนนั้นหลับตาแน่น สวดมนต์ในใจ ร่ายคาถาทุกบทที่รู้ จนกระทั่งความเย็นเยือกค่อยๆ จางหาย เสียงต่างๆ เบาลง และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เรือผีก็หายไปแล้ว เหลือเพียงกระทงดอกบัวลอยอยู่ตรงจุดที่เรือนั้นผ่าน แต่กระทงเหล่านั้นไม่ได้มีธูปเทียน มีแต่ใบตองเปียกโชก ราวกับถูกน้ำท่วมมานาน หลังจากคืนนั้น ชาวบ้านคนนั้นไม่เคยออกเรือในคืนวันลอยกระทงอีกเลย เขาเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง บ้างก็เชื่อ บ้างก็หัวเราะเยาะ แต่คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำมานาน คนที่เคยพายเรือผ่านในคืนเพ็ญ พวกเขารู้ดีว่าแม่น้ำเจ้าพระยามีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่ใต้กระแสน้ำ ปีต่อมามีคนพบอีก แต่คราวนี้เป็นเรือหางยาวที่กำลังขนของไปส่งที่ท่าเรือไกลๆ ฝนเพิ่งหยุดตก น้ำขึ้นสูง คนขับเรือบอกว่าเห็นเรือลำเดียวกัน แต่คราวนี้มันไม่เงียบนิ่ง มีแสงไฟริบหรี่ปรากฏบนเรือ ราวกับโคมไฟหลายสิบดวงที่กำลังจะดับ เขาพยายามจะเข้าไปดูใกล้ๆ คิดว่าอาจเป็นเรือที่ประสบเหตุ อาจมีคนต้องการความช่วยเหลือ แต่ยิ่งเข้าไปใกล้ เขายิ่งรู้สึกหนาวสั่น อากาศหนักเหมือนมีอะไรกดทับ แล้วเขาก็เห็นใบหน้าหนึ่ง จ้องมองออกมาจากหน้าต่างเรือ ใบหน้าซีดเผือด ไร้สีเลือด ตาเหม่อมองตรงมาที่เขา ไม่กระพริบ ไม่ส่งสัญญาณ แค่จ้องด้วยสีหน้าอันเศร้า ราวกับอยากจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ไม่สามารถ คนขับเรือหันหน้าหนี เร่งเครื่องยนต์ไปทันที เขาไม่กล้ามองกลับไปอีก ไม่กล้ารู้ว่าเรือผีนั้นตามมาหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นานมีอีกหลายคนที่เห็น บ้างเห็นตอนเที่ยงคืน บ้างเห็นในยามเช้ามืดก่อนอรุณขึ้น บางคนบอกว่าได้ยินเสียงระฆังจากเรือลำนั้น เสียงระฆังที่ดังแว่วมาจากระยะไกล ราวกับเรียกผู้คนให้หันมามอง บางคนบอกว่าเห็นมือสีขาวโผล่ขึ้นมาจากขอบเรือ ราวกับกำลังจะโบกมือเรียก หรืออาจจะกำลังพยายามปีนขึ้นมา ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ริมน้ำเล่าว่า เรือผีนั้นจะปรากฏในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง โดยเฉพาะในคืนลอยกระทง เพราะวิญญาณเหล่านั้นยังคิดว่าตัวเองยังมีชีวิต ยังคิดว่ายังต้องเดินทาง ยังไม่รู้ว่าตัวเองจมไปแล้วนานเท่าไหร่ พวกเขาเห็นกระทงที่ลอยไปตามน้ำ เห็นแสงเทียนไขริบหรี่ และก็ตามแสงนั้นไป หวังว่าจะพาพวกเขาไปสู่ฝั่ง บางคนเชื่อว่าถ้าเจอเรือผีต้องไม่ส่งเสียง ต้องนิ่งเฉย ต้องทำเป็นมองไม่เห็น เพราะถ้าสบตากับวิญญาณเหล่านั้น พวกเขาจะคิดว่าเรายังเห็นพวกเขา และอาจจะขอให้เราช่วย บางคนเชื่อว่าถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อ ห้ามตอบเป็นอันขาด เพราะเมื่อเราตอบเราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรือลำนั้น เรื่องเล่านี้ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น บางคนเชื่อ บางก็ไม่เชื่อ แต่ทุกคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำต่างรู้ว่า ในคืนวันลอยกระทง เมื่อดวงจันทร์ส่องแสงเต็มดวงลงมาบนผิวน้ำ เมื่อกระทงนับพันลอยไปตามกระแสน้ำ ควรจะมองให้ดีว่าสิ่งที่ลอยมานั้นเป็นแค่กระทงธรรมดา หรือเป็นอะไรอย่างอื่น เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เพียงแค่หล่อเลี้ยงชีวิต ไม่เพียงแค่เป็นเส้นทางคมนาคม แต่มันยังเป็นสุสานของผู้คนนับไม่ถ้วนที่จมหายไปในกระแสน้ำ และในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง วิญญาณเหล่านั้นอาจจะลอยขึ้นมาอีกครั้ง มองหาทางกลับบ้าน มองหาใครสักคนที่จะช่วยพาพวกเขาข้ามฟาก และนั่นคือเหตุผลที่คนแถบนี้ เวลาลอยกระทงจะลอยให้พอดี ไม่ลอยมากเกินไป ไม่ลอยใกล้เรือจอดมากนัก และที่สำคัญหลังลอยกระทงเสร็จแล้ว ทุกคนจะรีบกลับบ้านทันที ไม่มีใครอยากอยู่ริมน้ำนานเกินไป โดยเฉพาะเมื่อเริ่มมีหมอกลอยขึ้น เมื่อลมเริ่มเย็นผิดปกติ เมื่อแม่น้ำเริ่มเงียบจนผิดธรรมชาติ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าเรือผีกำลังจะมา บางคนบอกว่าในปัจจุบันไม่มีใครเห็นเรือผีอีกแล้ว บางทีเพราะแม่น้ำเจ้าพระยามีแสงไฟมากเกินไป มีเรือสัญจรไปมาตลอดเวลา มีความวุ่นวายจนวิญญาณเหล่านั้นไม่กล้าโผล่ขึ้นมา หรืออาจจะเพราะพวกเขาข้ามฟากไปได้แล้ว พบทางกลับบ้านได้แล้ว แต่ก็มีบางคนที่ยังคงยืนยันว่าเห็น ในคืนที่เงียบสงบ ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครสัญจรไปมา เมื่อดวงจันทร์ส่องสว่างเต็มดวง พวกเขาเห็นเงาของเรือลำหนึ่งลอยผ่าน ช้าๆ เงียบๆ ไร้เสียง ราวกับเป็นเพียงภาพมายาที่สะท้อนจากอดีต และเมื่อเห็นแบบนั้น สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ หลับตา สวดมนต์ และหวังว่าเรือผีจะลอยผ่านไปโดยสันติ ไม่หยุด ไม่เรียกชื่อ ไม่ลงจอดที่ฝั่งของเขา เพราะไม่มีใครอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรือผีนั้นหยุด